มาไหนทำไม ก็จะไปโรงเรียนนี่ ไปโรงเรียนไหมครับ
ไม่ไปโรงเรียนหรอก
ทำไมล่ะ หืมทำไมถึงไม่ไปโรงเรียนครับ ไปโรงเรียนก็เนาะเป็นเด็กเล็ก
ไม่ไปโรงเรียนหรอก
ไปโรงเรียนแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ก็ไปรับแล้ว ตอนบ่ายแม่ก็ไปรับ โอเคไหม อะไรลูก หืมเป็นอะไร เดี๋ยวแม่พิมพ์ก็ไปรับแล้ว ไม่ต้องร้องไห้นะครับ โอเคไหม ตอนบ่ายก็ไปรับ ไปโรงเรียนไม่ถึงสิบนาทีไม่ถึงสองชั่วโมง
ไปยังยังไม่รุ่น
โอเค โอเค กินแตงโมอร่อยเปล่า
อร่อย
ใครซื้อให้
ไม่หิม
ขอบคุณแม่พิมพ์ก่อน
ครับ
รักแม่พิมพ์ไหม
รักไม่หิม
แล้วมาโรงเรียนจะร้องไห้อีกไหม
มาโรงเรียนจะร้องไห้
<laughs> ร้องไห้อีกเหมือนเดิมเหรอ
เฝ้าเพลง
อะไรนะครับ
เฝ้าเพลงตาเพลง
ฮะ
ตาแป้ง
ทาแป้ง
ตาแป้งกับครู
เอา
กับคุณครู
คุณครูอะไรครับ
กับคุณครูแอน
อืม แล้วคุณครูแอนพาทำอะไรบ้างวันนี้
มาลำร้องเพลง รถ
ร้องเพลงอะไรนะ
ต้องเพลงแตงโม
ร้องยังไงลูก
รถตังชี
จังซียังไงล่ะ จังซี
ตัง
อย่าง
นี้
อย่างนี้ ร้องยังไง ร้องอย่างนี้
แตงโมผลใหญ่ๆ
อะไรต่อ
เกิดขึ้นได้อาแจงเล็กเล็ก
อะไรอีก
แตงโม
จบหรือยัง
แล้ว
สนุกไหม
หนู
ไปโรงเรียนเพื่อนเยอะไหมครับ
โรงเรียนเรื่องเยอะ
อืม มีความสุขหรือเปล่า
มีคนสุข
แล้วพี่ฟ้าจะร้องไห้ทำไม ไปเซเว่นเหรอ ไม่ไปโรงเรียนเหรอครับ ไปโรงเรียนไหม
ไปไป
อ๋อ อยากไปเซเว่น ทำไมไม่ไปโรงเรียนล่ะ โอเค หันหน้ามานี่ก่อน ยิ้มสิ <laughs> จะไปเซเว่นค่อยยิ้ม เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวตอนบ่ายแม่ไปรับ เดี๋ยวค่อยไปเซเว่นเนาะ
ไม่
อ๋อ อ๋อ จะไปโรบินสันด้วย โอเค เดี๋ยวเลิกเรียนก่อนเราค่อยไปโรบินสันกัน โอเคไหมครับ หืม จะร้องไห้ทำไม หืม ร้องไห้ก็ได้ไปเหมือนเดิม เข้าใจไหมครับ เข้าใจ พี่ฝ้ายจะหยุดร้องไห้ไหม หยุดร้องไห้ อืม หาลุงยุทธ โอ้ย ลุงยุทธอยู่ไส อยู่พุ่น อืม เดี๋ยวแม่ไปรับตอนบ่ายค่อยไปหาลุงยุทธเนาะ ไม่อยากไปโรบินสันโอเคโอเคเราไม่ต้องไปหาโรงเรียนเราไปโรบินสันกันเดี๋ยวเลิกเรียนก่อนโอเคไหมครับ
โอเค
โอเค แต่ตอนนี้เราไปโรงเรียนก่อนนะลูกเนาะ โอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวฟีฟ่าไปอยู่กับคุณครูตอนเช้าตอนเที่ยงแล้วตอนบ่ายแม่พิมพ์ก็ไปรับแล้วนะคะไม่ต้องร้องไห้นะ ตามนั้นนะลูกเนาะ โอเคนะครับ โอเคไหมครับ
โอเค
สวัสดีครับก่อน <laughs> ไอติมอร่อยไหมครับ
อร่อย
ใครซื้อให้
พิมพ์
ขอบคุณแม่พิมพ์หรือยัง
มองครับ
ขอบคุณครับรัก
ก็ว่ามองตัว
รักแม่พิมพ์ไหม
ครับรักพิมพ์
รักพ่อโบ้ไหม
รักพ่อโบ
รักแม่หน่อยไหม
รักแม่หน่อย
รักน้องชี่ไหม
รักน้องฟี่
รักแม่เตียงไหม
รักแม่เตียง
รักทุกคน อารมณ์ดีไหม
รักตรงมี
มีความสุขหรือเปล่า
มีความสุขหรือเปล่า
มาก
มอง
<laughs> มีความสุขมากสวัสดีครับก่อน